ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ แกคนแกแกที่สุดแถวบ้านสมองไปจูแกคนแกแกที่สุดแถวบ้านสมองสตูแกคือจริงนะบอกเลยบอกเลยตั้งจริงนะบอกเลยฉันก็บอกจริงบอกเลยของแท้นะของจริง ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ ของจริงกูที่ของแท้คุณต้องโดนตกใจกูแน่ๆกูไม่ฉีดแท้กูไม่ฉีดแท้กูไม่แท้จริงฉีดมากูไม่แท้ของแท้กูด้วยกูที่ของแท้ของจริงด้วยของจริงไม่หลอกมาดูตัวกูฉีดหน้ามึงอย่ามารั่วคนก็โทษกูก็แท้ฉีดหน้ามึงแล้วกูถึงมากระแทกแทกหน้าแล้วกูฉีดแล้วกระแทกวันน้ำกูโยกกระแทกวันน้ำก็ลุดมากระแทกกระโชกกระโชกกระแทกกระโชกกระแทกกระโชกกระแทกของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ ด้านนี้บ่าวเอกของแท้ส่วนด้านโน้นน้องชอบของแท้
แกได้ละของแท้แกบอกว่าก็มีของแกฉันก็เลยขอเราไปบอกแม่ขอตังค์สองร้อยมาแกฉันแกทั้งสารพูดแม่ว่าแกเดินมาทำก็ไม่รู้ว่าแกบอกให้ฉันไม่รู้ฉันเห็นไม่ต้องซาบูฉันมองอยู่ในสตู
ฉันก็รู้ว่าผมเป็นของแท้เรื่องของเรื่องเมียฉันกลัวแน่สาวมาเป็นสิบฉันเอาคนแน่แท้แท้ไม่ได้เอาคงไม่ได้แย่ของแท้ของแท้เรียกว่าของแท้เรียกว่าของแท้ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
ยายเดิมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากับชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดมายังราตรีไม่เล่มโซพีก็ออกมาที่แทนครับ ชีวิตยายแหลมนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บกำมาได้เป็น ยืนเต้นมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหว บัดนี้ยายแหลมแกแล้ว ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเมาแรงไม่ลงคอยนั่งพักพี่เอาใจ ไปที่พัทยาพัดพง ขอบคุณค่ะ
สวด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 จะบาดแน่ ขอบคุณครับขอบคุณทุกเรื่องเชียร์แรงใจนะครับวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับพี่น้องไปเรื่อยๆเนาะนะครับไหลไปเรื่อยขอบคุณข้อมูลข้อมูลซืนที่พี่น้องนะครับมาร่วมกันร่วมแจมวันนี้นะครับร่วมกันเพื่อที่จะส่งเสริมงานอีกงานหนึ่งนะครับวันนี้เป็นงานพิเศษนั่นก็คือหนังเรื่องไพ่ออนะครับเปิดไปแล้วนะครับสำหรับการ บวงสรวงช่วงเสาร์ที่ผ่านมาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องอย่าลืมนะครับวันที่สิบห้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ทางนวเอ่อทางสมุทรสาครของเฮานะครับขอบคุณทุกเรื่องเชียร์แรงใจ เมื่อสักครู่ผ่านไป เป็นผลงานการแสดงสาวน้อยแพงกับมือนีสรรสร้างปีนี้สรรสร้างมาฝากพี่ตอนน้องเนาะหนังเรื่องไข่ว่าสิเป็นจะได้พี่น้องติดตามเด้อนะครับศิลปินช่วงหัวค่ำมายามพี่ยามน้องส่วนทางสมุทรสาครแล้วมาเพิ่งพระบารมีองค์หลวงพ่อใหญ่ของเฮานะครับหลวงพ่อ ทองคำนะครับและก็พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าวาดขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ อุ้ยมันคือหลอนตะเวนแต่ลูก บุ้ยมือนี่ ฟ้าพี่หอดพระเอกไหมวันนี้นี่ ฮะ น้องออฟเหรอครับ ฟ้าอะไรไอ้
โอ้ยตายซะแล้วหาเมื่อจะมันบ่มืนหูมืนตาเนาะ เกิดมาก็จะมันบ่เคียมเราหลอดมึงอะเนาะบัดเมียมึงคือได้หลายคนแต่ปลอบมึง
เอาเมียมากับบ่ได้ล้มป้องเอาเนาะ
ไม่ได้มาตั้งแต่กระเจ้าแล้วกาใจพามาดูกองไฟที่พัทยาพัดพง ขอบคุณบ้านฮักเรียนฝากด้วยนะคะ บัดนี้ยายดำกันแล้วผมยาวสีขาวเงาจำหมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งพักพี่เอาใจ ละคบหลายคนกระดอ เคาะแล้วบ่นอหัวใจ คนมาเขตมีหลาย เลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ ในแต่ละครั้งที่ไอ้ทักหาทักมาทีหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาบันนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนของ ของเพิ่นบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าตามตามทะลงนี่นะเป็นใจหาก็มีแต่เพิ่น ได้แต่ตะวันจอบันจอบันน้ำหอนเหลือเกินวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นหรือสิเอินได้แค่คน คุย ตุยหรือตุยตุยตุยและแค่ตุยให้อยู่แต่หัวว่ามีเฮาเป็นผู้สาวหัวควายเจ้ากะลับลาผู้อยู่ลามานั่งข้างนี่หน่อยเป็นสุขไว้ซะละน้อน้องเฮาต้องมาเศร้าคำ น้องมีสิแน่บ่นะ สาวในตะกาหัวใจอายหลายคักน้อง ให้คือนางเอกหันแล้วแล้วบ่มีซื้อน้องบ่หากส่งบ่คือแล้วก็บอกกันแน่น้องเพื่อเฮ็ดใจ น้องคนหนึ่งแม่นบ่ที่หัวใจอายได้ผู้ไม่สำหรับน้องไอายคือคนเดียวตั้งแต่หากันพ่อก็บอกคือต่อดึงผู้ใดมาเกี่ยวส่งหัวใจให้อายคนเดียวน้องหาคนอื่นบ่เป็น คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างจะลองไม่ลองจะลองยังบ่เคยบอกแฟนแฟนไอแฟนแฟนบอกแฟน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 บอกแฟนแฟนไอเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนไอในความฝันผู้หญิงคนนั้นแล้วเป็นน้องได้ไหมไอสิไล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 เอาไปต้องให้มาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอกนางจองเออเด้อเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอให้กับเรกนนท์ชนุนเพชรบ้านแพง สวัสดีครับ ลมวอยวอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักที่มีเขามาปนน้ำตาหล่นวนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่งเนินจานแล้วก็เคยค่าสักวันแต่ทำไมเธอแหลงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคามนนท์ชานนท์สวัสดีพี่น้องครับ